สมมุติว่ามีรถสวนมาข้างนี้ใช่ไหมไฟข้างนี้ drop ไฟต่ำนะ
drop อัตโนมัติเหรอ
อัตโนมัติแต่ข้างนู้นยังสูงอยู่
ข้างเดียว
เออสูงข้างเดียวพอรถไปปุ๊บมันสาดไฟสูงอัตโนมัติบางครั้งมีรถสวนมานี่เคยเจอผมเคยเจอ ไปจ่อรถ เขาเรียกว่าไปจ่อรถอ่ะอืม เห็นเขาเหยียบเบรกอยู่อย่างเงี้ย ไฟแม่งเลี้ยวหลบให้ด้วย เลี้ยวออกด้านข้างเลยเออเลี้ยวออกด้านข้างเลย ชี้ขึ้นต้นไม้ เออมันเป็นรถที่เกรงใจชาวบ้านอยู่นะ เออดุดันไม่เกรงใจใคร แต่มันเกรงใจชาวบ้านนะฮะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ด Hi-N นะครับก็ ขอต้อนรับทุกคนนะครับก็ เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับต้อมฟอร์ด Hi-N ด้วยนะ ก็คันนี้นะครับเป็นสุลต่านอีกหนึ่งลำนะครับเป็นเอเวอเรสต์ในรุ่นของ Wildtrak นะครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท เพิ่งออกจากโรงแต่งเลยนะครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือติดฟิล์มกรองแสงนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าลูกค้ามารับแล้วเก้าโมงเก้าทีลูกค้าบอกว่าจะขับออกจากโชว์รูมเลยแต่งเสร็จเรียบร้อยครับนู่นครับจากโรงแต่งอยู่ทางฝั่งนู้นฮะ นู่นครับ ขยับไปไหนครับพี่ อืม ครับคันนี้ก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วเหลือติดฟิล์มแล้วก็ ทำความสะอาด สมบูรณ์แล้วครับก็เคลือบแก้วอีกหนึ่งอย่างนะพี่เปาดีครับพี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องก่อนเลยว่าคันนี้สเปคจากโรงงานเนี่ยเป็นยังไง นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะฮะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเครื่องยนต์แบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับว่าคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็เครื่องยนต์เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่า มันเป็นเครื่องบล็อกเดียวนะครับของทุกรุ่น Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์รุ่นไหนหรือว่ากระบะรุ่นไหนเนี่ยเครื่องบล็อกเดียวหมดเลย ต่อให้จะเป็น เขาเรียกว่าให้มันก็คือตัวท็อปสุดแหละนะครับนะแล้วก็ยกเว้นเครื่องที่เป็น วี หก กับเครื่องเบนซินนะครับก็จะเป็นคนละตัวกันนะฮะก็สังเกตได้เลยนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยวางต่ำกว่าตัว body นะฮะแล้วก็กระเถิบเข้าไปด้านในเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็การวางต่ำเนี่ยมันจะง่ายต่อการ service อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะฮะ แต่ที่สำคัญของเครื่องยนต์ตัวนี้มันจะมีฝาโฟมที่อยู่ด้านบนครับ ฝาโฟมตัวนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่า เขาเรียกว่าป้องกันเสียงเครื่องดีเซลเนี่ยปกติเครื่องดีเซลเนี่ยมันจะมีเสียงที่ค่อนข้างดังกว่าเครื่องเบนซินนะครับ เขาก็เลยได้ฝาโฟมตัวนี้เข้ามาเลย แล้วก็ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วจากที่ผมได้ลองขับไปส่งลูกค้าได้ลอง test รถกับลูกค้าเนี่ยเสียงมันไม่เข้าห้องผู้โดยสารเลยนะครับนอกจากรถที่มีขนาดตัวที่ ใหญ่บึกบึนแล้วเนี่ยเสียงไม่ได้เข้าห้องโดยสารนะไม่ได้มีความแข็งกระด้างเหมือนกับรถกระบะทั่วไปนะครับมันจะคล้ายกับรถเก๋งเลยแต่แค่ข้อเสียมันอาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าถามว่ามีข้อดีไหมข้อดีมันก็บรรทุกได้เยอะนะครับแล้วก็พาครอบครัวหรือว่า แฟนอีกหลายๆคนนะบรรทุกไปได้นะครับนะเสียงตัวนี้สำคัญมากนะและก็เก็บความร้อนได้ดีแล้วไม่ให้ความร้อน ขออภัยครับไม่ให้ความร้อนกระจาย ไปทั่วห้องเครื่องยนต์เลยนะครับแต่เขาจะระบายความร้อนด้วยตัวของเขาเองนะฮะคันนี้ให้พัดลมไฟฟ้ามาด้วยนะครับอยู่ด้านนี้นะควบคุมการทำงานโดยรีเลย์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับพัดลมไฟฟ้าเนี่ยในรถที่ range ราคาไม่เกินสามล้านเนี่ย ยังไงก็ไม่มีพัดลมไฟฟ้าแน่นอนครับแต่ฟอร์ดให้เข้ามานะ ผมส่งรถให้กับลูกค้าไปยังไม่มีปัญหาตามมาในเรื่องของพัดลมไฟฟ้านะครับข้อดีของมันเนี่ย มันจะเขาเรียกว่า แบ่งหน้าที่การทำงานกับเครื่องยนต์นะครับหมายความว่า เขาจะไม่โหลดกำลังจากเครื่องยนต์มาเวลาเราเปิดแอร์แล้วพัดลมมันทำงานถูกไหม มันจะเซตค่ามาจากโรงงานจากรีเลย์คอมพิวเตอร์มาเรียบร้อยนะครับการ กินน้ำมัน หรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองมันจะนิ่งมากมันจะไม่สวิงด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา เปิดแอร์รถมึงเปิดแอร์ใช่ไหม เออแล้วเครื่องมันจะ drop ลงมันจะโหลดกำลังมาที่พัดลมแต่คราวนี้มันไม่ได้โหลดกำลังมาเพราะมันแยกการทำงานกันก็มันเป็นพัดลมไฟฟ้าเนาะนะครับนะและการทำงานของเขาเนี่ย เขาจะระบายความร้อนได้ได้ดีกว่านะครับบวกกับอินเตอร์ชุดท่ออินเตอร์เนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมแล้วหนากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับอยู่ด้านในนี่นะ ด้านในรังผึ้งเนี่ยสังเกตไหม อืม อ่ะเดี๋ยวถัดมานิดนึงครับคันนี้เป็นเทอร์โบสองลูกครับอยู่ด้านนี้นะ เทอร์โบสองลูกเนี่ยหนึ่งลูกนะมันจะทำงานในรอบเขาเรียกว่ารอบต่ำนะรอบต่ำส่วนหนึ่งลูกเนี่ยทำงานในรอบสูงเท่ากับว่าเครื่องดีเซลบล็อกเนี้ยแม่งโคตรแรงอะนะเพราะว่ารอบปลายเนี่ยไหลๆได้สบายเลยนะครับนะแต่แนะนำว่าเราจะไปขับแรงที่ไหนดีต่างจังหวัดเนาะ ที่จับความเร็วโคตรเยอะนะบ้านผมเนี่ย ใบที่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวจับความเร็วเนี่ยโอ้โห ใบสั่งอ่ะเยอะมากนะแต่ผมไปจ่ายเรียบร้อยนะไปจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เวลา test รถให้กับลูกค้าก็ test ดูใน พื้นที่ถนนดีๆแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวใบสั่งมาผมเดือดร้อนนะครับนะแล้วคันนี้ให้เบรก ไฟฟ้าเข้ามาครับเป็นเบรก electronic brake booster เข้ามาเนี่ยนี่มันมีที่สำคัญนะเว้ย นี่ครับ สีสีตรงนี้เห็นไหมสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าเนี่ย รู้ไหมหมายความว่าไง
หมายความว่าไง
คือการจ่ายน้ำมันเบรกของเขาเนี่ยมันไม่ได้จ่ายทีเดียวทั้งหมดสี่ล้อนะ มันจ่ายทีละล้อคือมันจะตรวจจับอย่างนี้สมมุติว่ารถเราเกิดการเอียงออฟโรดถูกไหมสมมุติว่าล้อทางด้านซ้ายเนี่ยมันยก ล้อด้านขวายังถึงพื้นอยู่นะมันจ่ายแค่ล้อทางข้างขวานะ มาจ่ายน้ำมันเบรกไปเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับด้านนี้ไม่รู้ว่ามันจะมองเห็นป่ะนะโอ้ยตั้มน่าจะมองยากว่ะ มันอยู่ด้านในเว้ย มันเป็นเซ็นเซอร์เออขออภัยผู้ชมด้วยมันอยู่ด้านในด้านใน มันเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับเหมือนประมาณว่าถ้าล้อข้างเนี้ยมันถูกยกนะหรือว่าเราปรับโหมดแบบว่าขับสี่อย่างเงี้ยมันจะจ่ายน้ำมันไปแค่ล้อนั้นล้อที่อยู่บน พื้นเท่านั้นนะครับเพื่อให้การยึดเกาะถนนหรือว่าการเบรกเนี่ย เขาเรียกว่าไงสร้างระบบความปลอดภัยกับเราได้ดีมากนะมันจะจ่ายน้ำมันเบรกตามสีและที่สำคัญเนี่ย ไอ้สีสีพวกนี้นะผมถามช่างมาแล้วว่าทำไมเพื่ออะไรช่างบอกว่ามันง่ายต่อการ service ถ้าล้อหรือว่า เบรกในล้อไหนๆเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเขาแค่เช็คสีแค่นั้นเอง แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไป service ได้ง่ายนะครับ อืมเดี๋ยวถัดมาแบตเตอรี่ Fomoco เอ จี เอ็ม นะครับก็ แปดร้อย ซี ซี เอ นี่นะมีขนาดที่ใหญ่เขาเรียกว่าบักเอฟเลยแล้วก็จ่ายไฟแรงได้ลึกมากนะครับแล้วก็ถ้าเราขับทุกวันเนี่ยสองปีบวกแน่นอนเวลาเราออฟลงออฟโรดเนี่ยสังเกตได้เลยว่า จะไม่มีของเหลวเนี่ยกระชอกออกมาด้านบนเนี่ยแค่นี้ก็ไม่มี อ่ะเอาเป็นว่าเข้าใจอยู่ว่ามันยังใหม่อยู่เข้าใจแหละทุกคนลองใช้ดูนะผมเคยเช็คกับลูกค้าที่ใช้งานจริงมาแล้ว ลูกค้าบอกว่าเอ้ยแบตเตอรี่แม่งโคตรดีนะเป็นแบตเขาเรียกว่ากึ่งน้ำกึ่งแห้งนะข้างบนก็แห้งด้วย เออมันเหมือนผสมกันอะแต่เราไม่ต้องเปิดมันเพื่อเติมน้ำกลั่นมันเปิดเติมน้ำกลั่นไม่ได้นะแล้วเวลารถเอียงเนี่ย มันไม่กระชอกออกมาทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายทำให้เปื้อนเปื้อนด้วยนะแล้วบวกกับมี alternator นะนี่ครับหรือว่าเรียกว่าไดชาร์จแล้วกันสองร้อยห้าสิบแอมป์มีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะครับเพื่อจ่ายไฟได้แรงได้ลึกมากแล้วก็ ทำให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยแบบเหลือๆเลยนะครับแล้วก็ ถามว่าไดชาร์จขนาดนี้ มันมีข้อดียังไง จำได้ไหมเราเคยอยู่บ้านแม่ เราใช้โทรศัพท์อยู่รุ่นหนึ่งนะที่เป็นเอาเรียกว่าเป็น Android ไฟตกโทรศัพท์ไปไงเออไหม เออเลยเข้าซ่อม แล้วก็ได้กลับมา เครื่องใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวถัดไม้หนึ่งครับท่อแอร์ รู้ว่าทำไมท่อแอร์เขาถึงได้วางไว้ฝั่งนี้
ทำไมอะครับ
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเมืองร้อนแล้ว อืมปกติถ้าเกิดท่อแอร์มันอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมันเป็นฝั่งเทอร์โบไงมันฝั่งฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งร้อนหรือฝั่งอุ่น พอท่อแอร์ฝั่งเนี้ยน้ำยาแอร์ที่เราเติมเนี่ยเราเติมน้ำยาแอร์ตรงนี้ถูกไหมน้ำยาแอร์มันจะหล่อเย็นมันจะผ่านท่อแอร์อย่างเงี้ยมันจะทำให้แอร์เกิดการเย็นได้ไวมากรถคันนี้จอดตากแดดมาเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ไม่ร้อนเลย
<laughs> มันก็ร้อนแหละข้างในแต่พอเปิดแอร์มันก็ปรับอุณหภูมิได้เร็วนะเวลาสตาร์ทอย่างแรกที่ผมสตาร์ทนะก็ทำแบบทั่วไปที่เขาทำกันนะคือเปิดกระจกก่อนฟรีเครื่องสักครู่หนึ่งแล้วก็ เปิดแอร์พอสักครู่หนึ่งก็เย็นแล้วแล้วแอร์ตัวนี้มันทำงานได้แบบว่าความเย็นได้ไวได้ไวมากนะครับก็คร่าวๆแล้วกันสำหรับห้องเครื่องประมาณนี้นะนะครับดูแคสซีนะดูเนี่ยมาดูเนี่ยอืม หนามากใหญ่มากนะครับฟอร์ดก็ทำมาให้นะเฮ้ยตรงเนี้ยเห็นปีกนกปรับองศานะเว้ยนี่มีขนาดที่บักเอฟมากคันนี้เปลี่ยนชุดช่วงล่างมาให้ใหม่คันนี้เป็นรถลูกค้าผมเองนะครับก็ เดี๋ยวเราส่งมอบพรุ่งนี้เก้าโมงเก้านาทีนั่นเองนะใครสนใจรถฟอร์ดนะมาติดต่อต้อมฟอร์ดไอเอ็นได้เลยหรือเข้ามาหาต้อมที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับตอนนี้เราก็มียอดขาย เป็นระดับหนึ่งตอนนี้ก็สามปีซ้อนแล้วนะฮะ อืมสังเกตด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยคือเดิมๆเลยนะอ่าระวังรถนิดนึง อ่าเชิญเลยครับพี่ถอยครับ อ่าอีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวขอให้ พี่บ่าวพี่บ่าวเราถอยรถนิดนึงฮะ อืม นี่ก็เบิกสั่งแต่งอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะ อ่าตากล้องมาดูด้านหน้าเลย นี่คือด้านหน้าที่เดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นเอเวอเรสต์เครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยถือว่าเป็นเอเวอเรสต์ที่รุ่นที่ท็อปที่สุดนะ ท็อปที่สุดเลยเนี่ย อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดด้วยนะฮะ แล้วคันนี้มีไฟนี่ครับ เรียกภาษาบ้านๆเลย เป็นไฟลูกแก้ว ไฟลูกแก้วเนี่ยถามว่าถ้ามีรถสวนทางมา การทำงานของเขานะมันจะ drop ไฟข้างนะเว้ย ตั้มสมมุติว่ามีรถสวนมาข้างนี้ใช่ไหมไฟข้างนี้ drop ไฟต่ำนะ
อัตโนมัติเหรอ
อัตโนมัติแต่ข้างนู้นยังสูงอยู่
ข้างเดียว
เออสูงข้างเดียว พอรถไปปุ๊บมันสาดไฟสูงอัตโนมัติ บางครั้งมีรถสวนมา นี่เคยเจอผมเคยเจอ ไปจ่อรถ เขาเรียกว่าไปจ่อรถอ่ะ อืม เห็นเขาเหยียบเบรกอยู่อย่างเงี้ย ไฟแม่งเลี้ยวหลบให้ด้วย เลี้ยวออกด้านข้างเลย เออ เลี้ยวออกด้านข้างเลย ชี้ขึ้นต้นไม้ เออ มันเป็นรถที่เกรงใจชาวบ้านอยู่นะ เออ ดุดันไม่เกรงใจใคร แต่มันเกรงใจชาวบ้านนะฮะ แล้วคันนี้มีไฟ C-Clamp นะ หรือว่า Daytime Running Light นะครับสองฝั่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะที่ออกแบบมา สเปคเนี้ยหรือว่าโฉมเนี้ยหลายคนให้ความสนใจนะ แล้วก็ชอบมากไอ้ไฟตัวนี้แหละนะ บางคนเสียเงินสองล้านเพราะไฟตัวเนี้ย มีมีมีบางคนบางบางคนเนี่ย ลูกค้าบางท่านเนี่ยโทรมาหาผมเลยนะ ชอบไปตรงไฟ C-Clamp นี่แหละน้องต้อมจัดให้พี่สักคันหนึ่ง ตกแต่งกันเท่าไหร่บอกพี่ถ้าแต่งเซ็ตสุลต่านเนี่ยห้าแสนพี่ อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำเรื่องจองเลยผ่านไปนั้นปุ๊บเฮ้ยกูต้องโอนเข้าบัญชีใคร <laughs> แล้วก็สั่งแต่งเรียบร้อย สั่งแต่งไปแล้วก็มาแต่งอ่ะเอาตรงนะเราเราเวลาผมไปแต่งรถเนี่ยผมก็ไปกับน้องชายผมนะ ก็ตากล้องนั่นเองนะครับนะไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันก็มาช่วยกันตกแต่งแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ช่วยกัน test ช่วยกันถ่ายคลิปนะนะครับนะถ้ามันมีไฟลูกแก้วดวงเล็กนิดนึงนะนี่ไฟลูกแก้วดวงนี้ อ่ะกล้องมาอยู่ตรงนู้นเลยร้อยแปดสิบองศานี่ มันถ้าเกิดเราหันพวงมาลัยสมมุติว่าเราหันพวงมาลัยไปขวาสุดถูกไหมมันเห็นอย่างนี้นะเว้ย นี่ไปอีกนิดนึงนิดนึงได้เลย นี่แบบนี้พอพอพอแบบนี้ได้เลย เออ ไม่เห็นอย่างนี้เลย เคยมาแล้ว เคยไปส่งกับลูกค้ามา จี พี เอส มันพามั่วไงแล้วเราก็ ไม่ดังใช่ไหม เออแล้วเราก็เลี้ยวพวงมาลัยไปสุดไงอยากรู้ว่ามันส่องได้สว่างจริงทางนั้นมันเปี่ยวมาละมืดมากเฮ้ยสว่าง สว่างจริงใช้ได้ใช้ได้ก็ คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปที่เปลี่ยวๆหรือว่าไปเที่ยวใช่ไหมไปทางเขาเรียกว่าหุบเขาอะแล้วเราอยากรู้ให้ข้างๆเนี่ยมันเป็นเหวหรือเปล่า นะเราจะเอารถลงไปหรือว่าจะไปต่อเราหันพวงมาลัยมาก่อนมันก็ทำให้เราเกิดความระมัดระวังได้มากขึ้นแค่นี้เองถูกไหม อืมอ่ะเดี๋ยวกลับมากลับมาแล้วคันนี้ไฟตัดหมอกจากโรงงานนะถือว่าเดิมๆแหละคันนี้ด้านหน้าเนี่ยลูกค้าไม่ได้สั่งแต่งอะไรเพิ่มจากต้อมฟอร์ดไฮเอ็นนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวถัดมาด้านข้างกันบ้างเลยเดี๋ยวมาทางด้านล้อกันเลยคันนี้ใส่ล้อแม็ก นะครับเป็นก้านวายดำเงาแบบนี้ครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะ ล้อแม็กเซตนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเราเลือกได้หลายลายจะดำเงาหรือจะทำเป็นดำด้านหรือจะเป็นสีอื่นก็ได้ทีเนี้ยที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนี่ยสามารถทำได้นะครับหุ้มด้วยยางโตโยไทย นะ Open Country นะถือว่าเป็นยางสเปคที่ผมใส่เยอะหลายคลิปผมนะยางโตโยไทยเกือบหมดนะเป็นดอก อาร์ ที เนี่ยดอก อาร์ ที หมายความว่า ดอกมันจะมีขนาดที่หนาในระดับหนึ่งนะรีดน้ำได้ดีมากๆนะครับดีมากๆเลยแต่ถามว่าออฟโรดได้ไหมมันก็ได้ในระดับหนึ่งแหละเพราะว่าดอกยางมันไม่ดอกยางไม่ได้ใหญ่มากถูกไหม เออถ้าใหญ่มากเนี่ยเสียงก็จะดังถามว่ามีเสียงไหมคันไอถ้าเป็นยางชุดนี้ไม่มีครับไม่มีเสียงนะขับความเร็วได้เยอะไหมได้ในระดับหนึ่งนะขับความเร็วได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมลอง test มาก็ยังเกาะถนนได้ดีอยู่นั่นเองนะครับนะชุดเบรกนี้เห็นไหมตั้ม อืมชุดเบรกเป็นของ Panamera ยี่สิบ แซด นะ เป็นลูกสูบหกลูกหรือว่าหก pot ที่เขาเรียกกันน่ะฝั่งละสามลูกนะ นี่ลองกระทืบเบรกแล้วถามว่าลูกค้าก็คงงงเลยว่าเฮ้ยน้องเอ็งกระทืบเบรกรถเบรกพี่เลยเหรอวะถ้าไม่กระทืบเราจะรู้ได้ไงเวลาฉุกเฉินมันจะค่อยๆอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรถเบรกค่อยๆค่อยๆกดเบรกเป็นไปได้ไหมเราก็ต้องตกใจแล้วก็กระทืบไปเลยแต่คันนี้หัวไม่ทิ่มเวลาเบรกเนี่ยมันจะ smooth มากมันดึงลงพื้นเลยหมายความว่า เบรกเนี่ยมันไม่ได้เบรกว่า ฝั่งละสามลูกไหมจับอยู่อย่างนี้นะเว้ย มันค่อยๆเลี้ยง มันค่อยๆเลี้ยงทีลูกลงมาแค่นั้นเองนะขออภัยด้วยอาจจะพูดไม่เพราะนะเพราะว่าผมกับตากล้องสนิทกันนะครับจานเป็นสี่ร้อยสิบมิลนะครับเป็นจานเสาะร่องนะถามว่าทำไมไม่เจาะรูน้อง เคยมาแล้วครับพี่เจาะรูอ่ะเวลาเราขับทางไกลๆเนี่ยว่าขึ้นเขาลงดอยเนี่ยเอาง่ายเลยขาลงเขาเราเคยไปใช่ไหม เราเคยมาแล้วนะครับ ไปกับลูกค้านี่แหละและลูกค้าขับลงมาส่งจำได้ไหมขับลงมาส่งจาก จังหวัดหนึ่งแล้วกัน เบรกเนี่ยนานๆแล้วนะครับหลายปีนะ จานแม่งแตกนะเพราะว่าอะไรมันเป็นจานมันเจาะรูไงมันเกิดความร้อน เออแต่อันเนี้ยมันเป็นซอสร่องมันเลยไม่แตกเพราะว่ามันไม่ได้เจาะรูเจาะรูเนี่ยถามว่า มันก็ใช้งานได้ดีแต่อาจจะเป็นพวกรถแข่งพวกที่ระบายความร้อน ได้ดีหรือว่าที่เป็นทาง circuit แต่เนี้ยมันเป็นทางหุบเขาที่ลงแล้วมันต้องใช้เบรกที่มันต้องจำเยอะนะเข้าใจไหมที่อธิบาย เออนั่นแหละพอมันเป็นจานซ้อร่องเนี่ยมันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นจานเจาะรูก็ระบายความร้อนได้ดีแต่มันมีโอกาสได้แตกมากกว่าเออเดี๋ยวถัดมาครับ ชุดช่วงล่างเป็นชุด Profender นี่เลย sub tank นะครับปรับได้แปดระดับนะฮะ นี่นะครับ ปีกนกปรับองศารูปแบบกันโคลงเปลี่ยนมาให้หมดนะเดี๋ยวกล้องช้อนมาด้านล่างหน่อยแต่แบบตรงตรงตรงเออไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า แก๊สกับน้ำมันที่ทำงานร่วมกันข้อดีมันคืออะไรครับจากที่ผมได้ลองขับมานะลอง test มา คอสะพานหรือว่ารอยต่อถนนเนี่ยเก็บได้มิดชิดมากแต่ถามว่าความนิ่มนวลเนี่ย มันดีกว่าของเดิมไหมตั้มที่เราขับมามันไม่ดีเท่าของเดิมความนิ่มนวลเนี่ยไม่มีทางดิ้มสู้ของเดิมได้เพราะรถคันนี้มันโหลดลงสองนิ้วถูกไหมที่เราขับมาความแข็งกระด้างมันมีครับมันมีความแข็งกระด้างอยู่แล้วแน่นอนแต่การเข้าโค้งเนี่ยไม่ใจหายหมายความว่ามันไม่โยนเข้าโค้งอ่ะมันยึดเกาะถนนได้ดีกว่าของเดิมแน่นอนของเดิมเขาออกแบบมาเพื่ออะไร เพื่อให้รถมันเขาเรียกว่า สมรรถนะมันก็ตามสูตรนะเนาะมันก็ดีตามมาตรฐานแต่พอเราไปเปลี่ยนล้อนู่นนี่โหลดอย่างเงี้ยมันก็ต้องใส่ชุดช่วงล่างมาใหม่ นะครับนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยล้อชุดนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นล้อที่แบบ flow forming นะครับเพราะว่า นอกจากที่มันน้ำหนักจะเบาเนี่ยมันจะลดภาระของช่วงล่างได้เยอะนะครับ แล้วก็อายุของมันเนี่ยมันก็จะยืดยาวกว่าแล้วก็ออกตัวได้ดีกว่าแล้วก็ ระยะเบรกก็จะสั้นกว่าด้วยนะครับนะคันนี้เหมือนเดิมๆนะแต่จริงแล้วเหมือนมันซ่อนรูปนะโหลดลงสองนิ้วนะครับนะกล้องสามร้อยหกสิบองศามีเข้ามาให้ทางด้านนี้นะครับ นะเพื่อความสะดวกสบายเวลาพี่ผู้หญิงขับก็จะสะดวกสบายสะดวกสบาย มากยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคเดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึง ด้านในจะสังเกตเลยนะครับว่าด้ายมันจะเป็นด้ายสีส้มนะเพราะมันคือรุ่นของ Wildtrak นะครับ แล้วเบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้านะพวงมาลัยเป็นอย่างนี้เว้ยเดี๋ยวปรับพวงมาลัยให้ดู พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะ อืม นี่ครับดึงเข้าดึงออกได้ แบบรถแบบรถเลยตั้มเนี่ยเนี่ยขึ้นลงได้นะฮะ พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction มี Adaptive Cruise Control เข้ามาให้ด้วย ตั้งรักษาระยะห่างได้นะครับคันนี้มีขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองด้วยนะครับมี Adaptive Cruise Control อย่างที่บอกไปนะครับมีระบบเบรกด้านหน้าด้านท้ายและมีระบบช่วยถอยจอดด้วยนะ คันนี้ก็เทียบข้างเข้าซองมีให้หมดครับหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะมี Wireless Charger เข้ามาให้นะเกียร์ เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed e-shifter ด้านนี้ครับมีระบบ ช่วยเบรก Auto Hold เข้ามาให้ด้วยนะเข้าตัว D อยู่ จอดติดไฟแดงปุ๊บปล่อยเบรกได้เลยนะรถไม่ไหล ไฟเขียวปุ๊บ เหยียบคันเร่งไปได้เลยไม่ต้องมาขยับเข้าขยับออกแล้วตัวนี้ช่วยได้เยอะแล้วก็ด้านข้างเข้าเป็นตัว manual ได้อัตโนมือได้นี่นะ อืม ครับแต่ก็แต่ถ้าผมใช้ก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยซีเรียสนะครับเบรกมือมีเข้ามาให้การลื่นไถลมีเข้ามาให้หมดนะครับ diff lock สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล คืออะไร สอง เอช ก็หมดทั่วไป สี่ เอช ก็คือขับสี่ นะครับขับสี่ที่เรารู้ๆกันนะฮะความเร็วตามที่เรารู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ สี่ แอล เนี่ยคือหมายความว่าโหมดที่มันตะเกียกตะกายจริงๆนะปีนป่ายเขาเงี้ยมันก็ต้องใช้ สี่ แอล นะครับภายในทุกอย่าง performance ทุกอย่าง มันจะเหมือนกับอเมริกันเลยนะครับหลายคนก็จะชอบเพราะว่ามันแบบว่า เออมันดูดีอ่ะมันเหมือนรถแบบต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะครับด้านในเนี่ยเบาะแถวสามก็เป็นปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเช่นกันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูล้อหลังนิดนึง ล้อหลังในนอกจากที่ ล้อสเปคเดียวกับด้านหน้านะครับขอบยี่สิบเนี่ยยางดอก อาร์ ที Toyota เนี่ยเหมือนกันชุดเบรกไม่เหมือนนะมันคือรุ่นเดียวกันแหละแต่มันสเปคมันก็ของล้อหลังไงสเปคจานมันสี่ร้อยมิลนะครับและลูกสูบมันเป็นแค่สี่ลูกเพราะด้านหน้ามีหกลูกถูกไหม แล้วมีเบรกมือไฟฟ้าแยกเข้ามาด้านนี้ครับ ทีนี้ ถามว่าเฮ้ยน้องสีเขียวเนี่ยพี่ไม่ชอบอ่ะพี่ชอบสีส้มอ่ะ ก็ทำได้ครับที่เนี้ยสามารถ custom และ built-in ขึ้นมาใหม่ทำได้หมดนะนะครับนะ อ่ะ สังเกต performance รถครับ movement ทุกอย่างเนี่ยอันนี้ผมพยายามบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวผมจัดให้มันดีหน้าไม่เชิดหน้าไม่ลอยจนเกินไปพอดีพอดีนะครับตามที่ลูกค้าชอบนะครับซุ้มทำการปาดได้เรียบร้อยเพราะว่าใส่ยางสองเจ็ดห้าไม่สามารถเลี้ยวได้ผมลองมาลองมาเลี้ยวแล้วมันติดก็เลยต้องทำการปาดซุ้มไปเล็กน้อยนะครับไม่อยากไปเจาะมากนะครับเพราะว่า จริงมันดูไม่รู้ผมเองดูไม่รู้เลยว่าเขาปาดประมาณไหนนะครับคันนี้ใส่ท่อ เอช เค เอส เข้าไปนี่นะครับก็ เหมือนหุ้มด้วยแบบว่า pure carbon ไปเลยนะครับใช้งานได้แบบยาวๆนะครับที่สำคัญรถรุ่นนี้เป็นสองพันยี่สิบสี่นะเป็น Euro Five แล้วนะครับก็สวยมากสวยงามมากแหละนะครับแต่ทีเนี้ยจำได้ไหมที่เราไปส่งรถลูกค้าใส่ท่อไม่ได้ ใส่ไปแล้วไฟไฟห้องเครื่องโชว์ ก็เลยไม่ได้ใส่แต่สุดท้ายก็ตามไปใส่ให้กับลูกค้าทีหลังนะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขายังไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ให้กับรถ Euro Five นะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาด้านท้ายหนึ่งฝาท้ายไฟฟ้าครับนะกล้องมองหลังมีเข้ามาให้ นี่นะเดิมๆเลยคันนี้เดิมเฮ้ยมันก็ดู clean ดีนะ นะสี่คูณสี่ ด้านนี้นะ Wildtrak ให้มันดูเดิมจริง ดูว่าไฮไลท์มันคืออะไรด้านท้ายก่อนที่จะ ไปไฮไลท์เนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหลังหกจุดคันนี้มีระบบเบรกอัจฉริยะด้านหลังด้วยแล้วก็ช่วยถอยจอดที่พังเข้าซองมีมาให้หมดนะซึ่งเราลองมาแล้วอะใจวิวไหม วิวแต่ตอนนี้ถามว่าคันนี้มาเสถียรไหมตั้มไม่เสถียรหรอกตอนนี้ มันโหลดลงไง พอโหลดลงแล้วถามว่ามันเสถียรร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะและอย่างล้อเนี่ยสังเกตว่ามันล้นลงมานิดนึงแล้วเวลาเซ็นเซอร์มันตรวจจับเนี่ยเรดาร์มันตรวจจับเวลาถอยจอดมันจะมันจะตรวจจับแบบพอดีไงแต่เวลาถามว่าถอยจอดได้ไหมถอยได้แต่เราก็ต้องดูด้วยนะเราต้องดูด้วยเพราะว่า เพราะว่าปกติแล้วมันออกแบบมาเพื่อรถศูนย์เดิมๆพอเราไปทำล้อล้นออกมานิดนึงเวลามันถอยจอดมันอาจจะพอดีต้องอาจจะเกยขึ้นมาได้แต่คันนี้ไม่เกยที่เราลองมาใช่ไหมแต่มันก็เสียวๆอยู่นะมันเฉียดๆอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแม่งมันวันไหนมึงจะแบบจำศีลหรือเปล่า <laughs> เออมันมันก็ได้แหละเออเราก็พูดตรงๆนะแต่เวลาเราโหลดลงว่าหรือว่ายกสูงรถที่เป็นออฟโรดอะที่มันถอยจอดเองได้อย่างเช่น Stormtrak อะกระบะ Stormtrak อะแล้วล้อล้นเยอะๆอะมึงจะกล้าถอยจอดเองไหมเซนเซอร์มันจะรู้ไหมว่าเฮ้ยล้อล้นนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยไฮไลท์ยังไม่ได้พูดเลย คันนี้ใส่ช่วงล่างเป็น Wardlink เข้ามาปกติมันเป็น five link four link Wardlink เป็นลักษณะนี้ครับเหมือนก้านยาวๆป่ะก้านนี่มันไฟนู่นน่ะน่ะ เป็น Wardlink นะไหม อย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยที่เป็น เอ็กซ์ หก ขึ้นไปก็ได้เป็นชุดแบบนี้เข้ามาเลยเป็น Wardlink เข้ามาฟอร์ดให้เข้ามาแล้วนะเลนส์ลดราคาแบบนี้อ่ะคิดดูนะครับถ้าเป็นสามล้านขึ้นไปเนี่ยไม่แน่อาจจะมี Wardlink หรือ สี่ห้า ล้านอาจจะมี Wardlink เข้ามาแล้วฟอร์ดให้เข้ามานะสังเกตแบรนด์อื่นได้เลยครับจะไม่มี Wardlink นะเจ็ดที่นั่งรถเลนส์ราคาประมาณนี้ ลองดูได้เลยนะครับแต่ครั้นี้ให้ Wardlink เข้ามาและช่วงล่างมันยึดเกาะถนนได้ดีมากๆเลยโช้ควางไว้นอนแคสซีแล้วนะครับนะเพื่อการยึดเกาะถนนได้ดีมากๆนั่นเองนะครับสีบอลดำแบบนี้นะครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับแต่งไปอีกหลายแสนบาทนะครับเพราะอะไรเขาถึงได้มาแต่งที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะ เพราะว่าที่เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งช่างใส่ใจ ช่างใส่ใจไม่พอนะแล้วก็อะไรแต่งทุกอย่างเป็นของแท้ทั้งหมดนะแม้ในชุดสเกิร์ตที่ผมใส่กับลูกค้าเข้าไปก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีมาย้อมแมวกับลูกค้าแน่นอนรถทุกอย่างเบิกตรงจากโรงงานมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ของแต่งทุกอย่างผมเอาไปแต่งเองทุกคัน นะถ้าไม่เชื่อถามมือกล้องได้อ่ะ ผมแต่งเองจริงครับผมเอามาใส่ชุดเบรกหรือว่าชุดล้อหรือว่าชุดช่วงล่างผม test เองทดลองเองเพราะว่าเราลองผิดลองถูกมาถามว่าผิดพลาดเคยมีไหมผมเคยแล้วครับเคยทดลองมาแล้วเคยมีผิดพลาด ตั้มจำได้ไหมที่เราเคยใส่สกู๊ปรูปม้าไปสกู๊ปทรงฟิตน่ะ แล้วม้าบินจำได้ไหม
จำได้ฮะ
เพราะว่าเหตุผลเราพลาดตรงที่อะไรรู้ป่ะเราไม่ได้เจาะรู มันต้องเจาะรูม้าบินไปแล้วนะครับแล้วเราก็รับผิดชอบด้วยการไปติดตั้งให้ใหม่ฟรีแบบไม่คิดเงินแล้วตอนนี้ม้าไม่บินแล้วครับเพราะผมเจาะรูแล้วปรึกษาช่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราแก้ไขหมดแล้วซื้อที่ไหนถามว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันครับก็ลองคิดดูที่เนี่ยขายรถนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยร้อยสามสิบคันไม่เคยต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ไม่เคยต่ำนะครับเพราะอะไรหลายคนถึงมาซื้อได้ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันอ่าฝาก น้องคันนี้ไว้คันหนึ่งแล้วกันเอเวอเรสต์รุ่นของ Wildtrak นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับนะแรงม้าสองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีระบบช่วยถอยจอดเทียบข้างเข้าซองเกียร์ไฟฟ้าสิบ speed ครับมีเบรกไฟฟ้า electronic brake booster ก็มาให้หม้อน้ำไฟฟ้ามีก็มาให้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับใครอยากได้รถที่เป็นท็อปสุดแบบนี้ก็ลองเข้ามาสอบถามต้อมฟอร์ดเองได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างใต้คลิปไว้ให้กับผู้ชมได้ลองเข้ามาสอบถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมขอลาไปก่อนเนาะมีอะไรที่เราจะลืมอีกไหมตั้ม ภายในด้านหลังอ่ะเอาจริงจากรีวิวนะแต่ลูกค้าเอาของเดิมกลับใส่รถไง ใช่ไหมล่ะก็เลยแบบว่าไม่อยากไปรีวิวเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีแล้วล่ะนะครับก็ เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ